สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณค่ะ ในช่วงเดือน สิงหาคมนะคะ ปี 2568 นี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชม ได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ช่วงแรกจะเป็นของ เพื่อนๆนะคะ ที่มีคนคบคนคุยนะคะ หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์นะ แล้วก็ ของคนโสดนะคะ จะเป็นช่วงถัดไปนะ ราศีกุมนะคะ ขอดูพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบคือไปได้ดีเลยแหละ แล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ช่วงนี้พลังงานของคุณดูมีเสน่ห์ดูอบอุ่นนะคะ เป็นคนที่ฮอตคนหนึ่งเลย แล้วก็ได้เข้าสังคมมากขึ้นในช่วงเวลานี้ การเงินปังมากๆนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณได้กอบโกยผลผลิตนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปอ่ะ คุณกำลังจะได้รับผลตอบแทนนะคะ ในสิ่งนั้นเนาะ ก็มองว่าในเรื่องของ การงานการเงินนะคะ ไปได้ดีนะ สังคมนะคะ เพื่อน กัลยาณมิตรนะคะ ก็แฮปปี้ดีนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ในเรื่องของความรักนกมองว่าตัวคุณเองนะมีเสน่ห์นะคะ ในช่วงนี้นะ เป็นที่รักเป็นที่ปรารถนานะ ขอดูค่ะ ความรักของชาวราศีกุมนะคะ Justice นะคะ 5 เหรียญ ความรัก ชาวราศีกุม เป็นช่วงเวลาที่แบบ เหมือนผ่านบททดสอบซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะด้วยเวลาระยะทางนะคะ อุปสรรคต่างๆที่มีในความสัมพันธ์อะแล้วคุณกับ เขาเนี่ยนะคะ คนของคุณเนี่ย ได้ผ่านบททดสอบนะคะ ความยากลำบากไปแล้วนะ ความรักของคุณกำลังจะชัดเจนจะมั่นคงนะคะ มีช่วงเวลาที่อึดอัดนะคะ ที่ยากลำบากเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขา นกมองว่าในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่แบบ คุณจะมีความสุขมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เป็นช่วงเวลาที่อย่างที่นกบอกว่าได้ผ่านบททดสอบ ในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้นะคะไพ่คิงเหรียญกับ10ถ้วยเนี่ย คุณกำลังจะ มี ได้รับความรักที่มั่นคงนะคะ แล้วก็เป็น ช่วงเวลาแห่งความสุขนะ คนคนนี้เขาจะมั่นคงกับคุณนะคะ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอนนะ ขอดูซิ action ของเขานะคะ หรือความรู้สึกของใครคนนั้นนะ เขาไม่เปิดรับใครแล้วนะคะ เขาจะตัดสินใจที่จะชัดเจนกับคุณค่ะ ไพ่ Justice ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ไพ่สี่ถ้วยเนี่ย หมายถึงโอกาสนะคะ โอกาสหรือ ใครก็ตามนะคะ ที่แบบเข้ามา ในชีวิตเขาในช่วงนี้เขาจะปฏิเสธนะ ก็คือเขาไม่เปิดรับใครแล้วแหละนะคะ เขาพร้อมสำหรับการที่จะ ผูกมัดกับคุณนะคะ คนคนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีคนแบบเข้ามาสนใจเขาอยู่เสมอๆก็ได้นะคะ ด้วยพลังงานไพ่เดวิลนะ แล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะต้องมีการเดินทางนะคะ ถึงจะมาพบมาเจอกันได้นะ คนคนนี้เขากำลังคิดถึงการที่แบบ คิดเกี่ยวกับอนาคตระหว่างคุณและเขาแล้วแหละนะคะ ด้วยพลังงานไพ่ ไนท์ถือเหรียญนะคะนะ คิดถึงการที่อยากจะ ผูกมัดในความสัมพันธ์นี้ คิดถึงการที่อยากจะลงทุนลงแรงในความรักครั้งนี้นะคะ คือตัวเขาเองเนี่ยน้องมองว่า เขาไม่สนใจใครแล้วอะนะ ในเวลานี้เขาอยากจะโฟกัสในความสัมพันธ์นี้กับคุณเท่านั้นนะคะ action ของเขาค่ะ อย่างไรนะคะ ไพ่6ถ้วยนะคะ ก็เป็นพลังงานของรักต่างวัยนะคะ ไพ่ของคนที่ มีความเป็นอดีตชาติของกันและกันก็ได้นะ ที่แบบได้มาเจอกันอีกนะคะ ในชาตินี้อะไรเงี้ย ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันนะคะ มีโอกาสได้มาเจอ นะ คนคนนี้วางแผนที่จะมาเจอคุณนะคะ ด้วยความรู้สึกที่เขาก็อยากจะชัดเจน อยากจะพัฒนากับคุณเนี่ยแหละนะคะ เขาถึงมานะ ถ้าคุณยังไม่เคยเจอกัน ก็มีโอกาสได้มาเจอกันแน่นอนนะคะ ในช่วงนี้นะ จะได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะ คนคนนี้เขาจะใส่ใจ เขาจะดูแลคุณนะ นกมองว่า จะมีการ คอมมิตนะคะ หรือแบบ มีสัญญาร่วมกันนะคะ หรือแบบมีสถานะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะคะ ไพ่6ถ้วยนะ ขอเป็นแฟน ขอแบบ มีสถานะต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เกิดขึ้นนะคะ แนวโน้มก็คือ จะได้มองอนาคต ในความสัมพันธ์นี้ด้วยการวางแผนร่วมกันนะคะ ได้พัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่สามไม้เนี่ย คุณและเขานะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ก็ได้ เครื่องมือสื่อสารนะคะ หรือเป็น ความรักที่ต้องรอคอยเนาะ แต่ช่วงเวลาที่ได้เจอกันก็มันก็ดีมากๆนะคะ ไพ่6ถ้วยขึ้นมาเนาะ เป็นอะไรที่แบบ หวานชื่นนะคะ อบอุ่นนะ คนคนนี้ เขาจริงใจกับคุณนะคะนกมองว่าอย่างนั้นแล้วเขาจะแสดงออกคุณเป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตของกันและกันอย่างแน่นอนนะคะอย่างที่นกบอกว่ามีความเป็นไปได้นะคะว่า ใครคนนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนเก่าๆในอดีตของคุณ อดีตชาตินะคะหรือเป็นคนเก่าในชีวิตคุณก็ได้เหมือนกันนะเขาจะกลับมานะคะ ขอดูไพ่สรุปนะคะสำหรับความรักของชาวราศีกุมเนาะ ไพ่สรุปนะคะ สองดาบ นกมองว่า คนคนนี้เขาจะไม่ลังเลเขาจะไม่สับสนเขาจะไม่แบบ มีคำถามในใจเขาอีกแล้วว่า เราใช่หรือไม่นะคะเขาจะไปต่อไหมเขาจะลังเลในความสัมพันธ์นี้ไหม เหมือนกับ เขาพร้อมมากขึ้นนะคะด้วยไพ่7คทาเนี่ยเขาพร้อมสำหรับการที่เขาจะ action พร้อมที่จะลุยในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะนกมองว่าอะไรที่เขารู้สึกลังเลนะ ก็จะไม่มีอีกต่อไปแล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้เนาะเขาก็จะเต็มที่มากขึ้นนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของคุณนะคะชาวราศีกุมคนที่มีคนคุยนะคะมีคู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนโสดนะคะใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมคุณสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะใครสนใจ น้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจก็ติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ มาดูนะคะสำหรับ เพื่อนๆคนโสดชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมคนโสดขอดูพลังงานของคุณหน่อยเป็นอย่างไรนะคะในช่วงเดือนนี้นะ Nine of Cups ตัวคุณเองมีเสน่ห์เนาะหรือว่าในช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณเดินหน้าเข้าหาคุณอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นไปได้นะคะ ราศีกุม มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเข้ามานะคะเจอกันผ่านการเดินทางหรือผ่านการทำงานก็ได้เหมือนกัน ผ่านการยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะคุณก็จะได้เจอคนคนนี้นะไม่ว่าจะเป็นย้ายบ้านย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ทำให้ได้เจอคนคนนี้เนาะก็คือพลังงานของคุณเนี่ย ฮอตคนโสดฮอตมีเสน่ห์นะคะก็มีแต่คนอยากจะเข้าหาคุณมาจีบคุณมาหยอดคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วช่วงนี้พลังงานการยกย้ายของคุณขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะหรือว่าในช่วงนี้ก็เดินทางบ่อยนะคะแล้วพลังงานของหนึ่งดาบนะคะความเก่งนะ ความเก่งความฉลาดนะคะอำนาจนะ ความสำเร็จนะคะชัยชนะเนี่ยอยู่ในมือคุณนะ เหมือนกับว่าในช่วงนี้คนโสดคุณ อยู่ในจุดที่คุณเป็นฝ่ายตัดสินใจหรือว่าเลือกได้นั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักนกมองว่ามีเข้ามาแหละนะแต่คุณน่ะ นกมองว่าคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะ ชัดเจนหรือมีสถานะกับใครนะคะคุณโสดนะคุณน่าจะไปโฟกัสเรื่องงานเป้าหมายในชีวิตนะคะ เพราะว่าไพ่หนึ่งดาบ10ไม้3ไม้อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จนะคะความพยายามการที่คุณจะแบบ ฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ ความพยายาม action นะคะหรือเป็น เหมือนคุณพิสูจน์ตัวเองอะค่ะเพื่อที่คุณจะได้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะ ในเรื่องของความรักมีคนมาจีบมาหยอดนะคะแต่ก็แบบเรื่อยๆนะไม่ได้รีบนะคะอาจจะคุยบ้างไม่คุยบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ Queen of Cups ขอขยายนะคนโสด มีอะไรหรือเปล่า คุณอาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่ได้เจอคนที่ใช่ขนาดนั้นก็ได้หรือคนที่เข้ามาก็ ไม่ได้ใช่ถึงขั้นที่แบบคุณอยากจะพัฒนากับใครนะคะในช่วงเดือนนี้นกมองว่าคุณโฟกัสเรื่องงานจริงๆกับเรื่องของการเงินนะคะ งานคุณอาจจะเยอะคุณอาจจะเหนื่อยแล้วนะคะคุณก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาคิดในเรื่องของความรักมากนักนะคะช่วงนี้คุณขยัน นะ คุณขยันมากแล้วก็ คุณละเอียดในการเลือกความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะนะ นกมองว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินนะเงินนี่ได้เป็นกอบเป็นกำนะคะงานก็เยอะเงินก็ได้เยอะเหมือนกัน ความรักเนี่ย ก็คุยนะคะคุยแต่ว่า ยังไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะ ตกลงปลงใจกับใครนะคะในช่วงนี้แต่ก็มีคนเข้ามาสนใจคุณนะ ประมาณนี้นะคะคุณโสดนะถ้าคุณอยากดูเพิ่มเติมคุณแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจนะคะ เสริมในเรื่องของความรักในเรื่องของการเจรจาคุณก็สามารถ ติดต่อมาได้เช่นกันนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักค่ะสวัสดีค่ะ